มือไม่แดง
ไม่ใช่เขาอัดแน่นมาก
ฉีกแข็ง
คือนึกนี่มาก็ไม่กระจายอะไร
นี่ตาบวมมากเลยอ่ะ ตาบวม
ตาบวมตาล่างอ่ะ
ตาบนน่ะมันบวมเหลือตาอยู่นิดเดียวเอง
ขอบตาล่าง ตาล่าง
เหรอ
เออตาล่างก็บวม
ตาล่างก็บวม
เออ เหมือนไม่ได้ลืมตา
บ้า
จริง
ปกตินี่
นะตา
ๆบวม
ปกติใช่ไหม
ล่างเป็นก้อนนะ
บวม
เนี่ย
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
บวม หรือว่าพอทาแป้งก็เป็นแบบนี้
ดูดิตาล่างมันเป็น
หรอก็เป็นอย่างนี้ทุกวันนะ
อืม
เฮ้ยส่องกระจกก็ไม่เห็นเปลี่ยนแปลง
ไม่รู้แต่
สงสัยเขาจะเอาแป้ง
ไม่วันนี้ตาไม่เหมือนเดิม
เออสงสัยเป็น
ตาใต้ตาบวม
เมื่อวานนอนกี่โมงอะ
สงสัยแป้งขาว
อ๋อใช่พอทาแป้งขาวก็ทำให้ตาปูด
อ๋อว่าร้องไห้เนี่ยเหรอ
ร้องไห้ด้วยเฮีย
ร้องไห้เหรอ
ร้องไหม
นิดนึงนิดนึง เกือบเกือบไงไอตอนนี้ ไอตอนเนี้ย
ไป
ฟางรูปอะเหรอ
เออฟังรูปอ่ะ
อ๋อมีฟังรูปด้วย
โอ้ ตอกแตกเลย
ออกไป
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 ไม่โหเต็มอีก
รอไฟ
ช่วยเยอะเลย
เยอะเลย
ไปรีบกลับไป
อ่านหนังสือ
พักผ่อนอ่านหนังสือ
ใช่
เจอกันอีก2 วีคนะครับ
โหตั้งหกข้อแน่
ไม่ใช่
พี่หน้าไม่มีงานเหรอ พี่หน้าไม่ถ่ายเหรอ
ไม่รู้